กางเกง A LA CARTE รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นทรงขาสั้นนะคะ ความยาวจะอยู่ประมาณเข่าค่ะ ช่วยพรางต้นขาดีมาก เพราะว่ามันจะเป็นทรงแบบแฟร์ออกนิดหนึ่งนะคะ เนื้อผ้าจะออกเป็นคล้ายๆเครปเนื้อหนานิดนึง แล้วก็มี texture แบบลายริ้วในตัวนะคะ detail กระเป๋า ทรงน่ารักมากเลย มีพับแล้วก็ติดกระดุมนะคะสองฝั่ง เอวก็จะเป็นกระดุมนะคะ แล้วก็ซ่อนตัวนี้ เป๊ะเนียบมาก ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆนะคะ ไม่มีกระเป๋า ไม่เน้นก้น ไม่ทำให้ดูพองนะคะ ตัวนี้เอวได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบสอง ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะออกเอวสูงนิดนึง ลูกค้าที่ใส่ไซส์ไหนก็ใส่ได้ปกตินะคะ มีทั้งหมดสี่สีนะคะ สีเขียว สีชมพู สีส้ม แล้วก็สีกรม ลายน่ารักมาก สวยทุกสีเลยค่ะ